ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ เราจะมาแกงหน่อไม้กัน ต้มซุกแล้วเด้อต้มซุกแล้ว อ่ะ
เอ้ย
อ่ะวิดีโอหมุนยัง
เลยเร็ว
ก็ลืม
ถ่ายเท่าซื้อบ่
ใช่
อ้าวอ้าวดูครับ วิธีแกงหน่อไม้ แกงวิธีแกงนางในดิน นี่ครับย่านาง เข้มข้นเลยนะครับ
ตำขบวก่อนเด้อ
ตำข้าวเมือตำข้าวเบื่อตำข้าวมาบ่
เออ
ตำข้าวเบื่อตำข้าวมา
จะทำงาน
อีเครื่องนั้นกันนะลงไปคันโฆษณาอยู่เฮ้ยไม่เท่าหมุนติ้ว กันขึ้นหนักปะ
เดี๋ยวเราไปอัพคลิปอยู่สามแยก
เอ้ยเบอร์
แล้วถ้าเราไปบ่
เออทำไปเนี่ยนะ
อ่านเอ้ยเบอร์
กันนะคนที่เราต้องใส่เขาจะตามเราไปแล้วเขาไม่เห็นไม่เห็นเราเขาคงกลับมาเพราะว่าเขาคิดว่าเราไปอัพคลิป
ใคร
เรามาดูกันนะว่า
น้าต่ายทำกับข้าวนะคะ
น้ำตายทำกับข้าว อันนี้คนถ่าย
อืม
คนถ่ายเขามีตัวช่วยแล้วเดี๋ยวนี้นะเขามีตัวช่วย เราจะไปบังกล้องเขานะโอ้ นี่น้ำอะไรนี่
ยานาง
น้ำย่านางใช่ไหม
น้ำยานางใส่กระมังหนึ่งผลนะพี่น้องเลยคิดดูว่าจะแกงหม้อใหญ่ขนาดไหน
เอาก็แบ่งยายเด้แบ่งเจ้าเด
แบ่งแบ่งหลายครัวดูดู
้แบ่ง หลาย ๆครัว แกงทีนึงให้มันคุ้ม
หน้าต่ายแกงหน่อไม้แซ่บมากนะตอนนี้
ยังไม่ได้แกง
ซิมซิมต้มก็แซ่บแล้ว
เออ
ชิมต้มก็แซ่บธรรมดาเคยกินฝีมือหน้าต่ายแล้วแกงหน่อไม้แซ่บอยู่แล้ว
สงสัยกระเบือน้อย
ไม่แต่เราเห็นมีดจะติดเหลืองไหมเนี่ย
ไม่ติด
ไม่ติดนะไม่เป็นไรเนาะห่วงอะไรไม่ห่วงห่วงติดเหลืองนี่แหละ
ขายชามาดีพี่ไม่รู้มันติดเดือนตรงไหน เมื่อวานนี้นะ
ไอ้คลิปติดเหลืองอันนี้ตำข้าวเบือพี่น้อง
นี่
โอ้
โอ้
โอ้โหนี่ตำข้าวเบือ
เขาต้องใส่แมสไหม
โอ้ยแม่นความ เอาแมสมามาซื้อเลย
ตำตำบ้านสะเทือนอย่างนี้ถือว่าใช้ได้
ซื้อเลยแมส
ใช้ได้ใช้ได้
ได้ได้
อ่ะ
อ่ะใส่แมส
มันไปลงตัวนู่นโควิดหายหน่อย
โรคโรคตอนโควิดหาย
แต่อันแรกเราไม่เป็นไรใช่ไหมเราถ่ายนิดเดียวเองเนาะไม่เป็นไร
นี่นะคะหน่อไม้
วันนี้มีคนมาบุกบ้านนะคะ มีคนมาบุกบ้าน มามาบุกครัว
ว่า อันนี้เขาสามัคคีกันมากเลยนะเมียตำผัวทำพี่น้องเอ้ยเนาะทำมา
นี่ค่ะ
เออ
หากินกันดีขนาด
เสริมบอกอย่าอย่าหันกล้องมาหาเรา
ได้ยังไม่ได้ล้าง
ล้างแล้ว
ล้างแล้วบอก
นี่
นี่
ตำจนทุ่งสะเทือนก็คือ ฟังแต่ในเพลง
อืม
วันนี้มาเห็นตำพริกกับหอมไปแกงน้ำใหม่แล้วกัน
ออกต้องเอาแหลกไรปวดแขน
อืม
อ่ะเรียบร้อย ตอนเขาเบื่อเห็นแต่เห็นแต่ตำบักพริก
อันตะแกรง
อืม
นี่โอ้โหนี่ข้าวเบื่อนะคะตำตำแค่นี้ก็พอ อันนี้คือต้มเสร็จแล้ว เตรียมแกง แล้วก็หาอุปกรณ์
มาจับ
นะผู้ชายเคยจับนะ
มาจับ มา
เอาเลย
ใช้กันจับ
เออกล่องอันนี้กล่องอะไร
อืม
กล่องหน่อไม้
กองหน่อไม้คนที่ห้าวกองหน่อไม้เนาะ
กองหน่อไม้นะคะ
เทน้ำต้มทิ้งนะ
ใช่ไหม
ต้มใส่เกลือใส่แล้วก็ทิ้ง
อืม
อ่า
เราจะแกงใส่ใบยะนาง
ใส่ชูรสเพื่อให้มันเป็นอะไรให้มันจืดเร็วป่ะ
ให้มันจืดเร็ว
หน่อไม้จะจืดเร็วแต่ขมๆก็จะหวานๆเลย
อืม
มัน
ไม่ใช่นะ ให้มันให้มัน
มันจะ มัน
ลดรสชาติขมลง พูดเล่นนะเมื่อกี้เดี๋ยวจะหาว่าโฆษณาเกินจริง
เราจะไปแกง
คืออะไรป้าโฆษณาชูรสเหรอ
อืมใส่แล้วหวานไปสิหวานอ่ะเอาขึ้นเตาอ่ะ
แกงแหละ
ขึ้นเตานะคะ
ขึ้นเตาแล้วปิดแก๊สค้างเตาแล้วกระทะไม่เกี่ยวนะคะหม้ออย่างเดียว
กระทะไม่เกี่ยว
เจ้ากล่องเข้าไประบอก
ไม่ ไม่ต้องกรอง
หมดเลยติด
ปั่นละ
ไฟยังมาโผล่โผล่แถติดปลาสดจุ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 ด
น้ำมันละเอียดมาก แกงใส่เลย เทใส่เลย
น้ำใบยะนางลงไปแล้ว
ต้องกรองก่อนนะคะ
มันข้นมาก
มันก็ควรขนาดยะนาง
ข้นจริง ๆ
อ้าควรขนาด
ไป
โอ้จะปั้นเอาบ่โอ้ถ้าว่าน้ำมาน้อย น้ำใบมาน้อยนะ
มันคนเกิน
มันข้นเกิน
คนเกินน้ำน้ำเขายังไม่ลง น้ำยานางยังไม่ลงเลย
มันข้นมากน้ำยานางต้องมีไม่ลงอ่ะ คนให้มัน
อืม
นี่เป็นบ้านๆนะคะบ้านๆนะคะ แกงบ้านๆเรานะคะ
กับปันหมุนดู
เพื่อปั่นบ่เถอะ
เอาก็ไปเอาไปถ่ายคลิปเอาหน่อไม้ไปส่ง
อ๋ออันนี้คนปั่นนะคะ อันนี้คนปั่นนะคะ คือข้นเกินไปเมียบอกนะเมียบอกข้นเกินไปคราวหลังต้องลดความข้นลงด้วยนะ
เอาน้ำใส่เลย
ไม่ครัวติแล้วนะคะข้นเกินไป มันลงยาก มันตะข่ายมันที่โพดบอก
ตะไคร้ก็ดี
ตะข่ายที่โพด
เทใส่เลยไม่ต้องกรอง
โอ้ มันบ่แซ่บได้
ปั่นปั่นดึกถิ่มเลย
ปั่นออกปั่นออกดึกออกพี่น้องเลยบัดนี้แกงหน่อไม้พักก่อน พักก่อนเดี๋ยวมันจะแปดนาทีก่อน
อืม
โอ้เอาไม่พักก่อนครับนึง
ได้ผัวข่อยสต็อปบ่เป็นนะบ้าน
อันนี้
เดี๋ยวให้ให้มัน
เอาฟองออก
เอาฟองออกก่อน
ฟองออก
ฟองออก
เอาฟองออกก่อน
นี่นะคะเป็นการทำกับข้าวที่
กล้องเยอะสุดๆ
การแกงขี้เล็กวันนี้เบิง
แกงหน่อไม้
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไงตอนนี้นะคะเราจะนั่งพักก่อนนิดนึง นั่งพัก
เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยแล้วกัน
ใช่
นี่ ค่ะเดี๋ยวไปดูตอนน้าต่ายทำเสร็จกันเลยนะคะ
เอาออกทำไม ไม่ต้องออกหรอก
หน้าค่ะ
ช้อนออก
อืม
มันไม่อร่อย
นี่ดู
มันบดแซ่บได้
ดูผลงาน
มันยังสียุบเลย
ไม่ไม่ยุบ ถ้าถ้าฟองที่มันขึ้นเองมันจะยุบอยู่ อันนี้คือฟองปั่นเนี่ยมันจะไม่ยุบ
เดือนนี้ยังไม่ไม่สิ้นเดือนเลย
stop ก่อน
ทุกอันนะ
ไม่ได้เอา
นี่ครับ เตรียมผักจะลงหม้อแล้วฮะ
นะ มาอื้อหน่อย
สีอันเขาเบื่อขอสีติดกลหมออยู่ค่าแต่ไทย
นี่ ฟักทองยังลูกน้อยๆยังไม่ได้เห็นไหม
เห็นไหม
ฟักทองลูกน้อยๆอยู่
ชะอมด้วย
กะว่าจะใหญ่ไม่ใหญ่ฟักทองป้า
ผักแล้ว
น้าต่ายเอามากินก่อนเลยลูกเล็กนิดเดียวแค่นี้แหละ
ก็บอกว่ามันฟักฟักทองอร่อย
โอ้ยมันเดี๋ยว เดี๋ยวมันสิฟุ
ฟักทองอ่อนอร่อย
อร่อย
ใช่
มาดูหม้อเดือด
โอ้เสียงหม้อเดือด
เดือดนะครับ
ดูเสียงไปดูเสียงเดือดกันทุกคนทุกคนแล้วก็หายเดือดแล้ว
คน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 
โอ้โห เขียวสะอื้นเลยคราวเนี้ยนี่ค่ะ เขียวสะอื้นเลย
เขียวซื่อ
เขียวปืดเลย
มัน
มองไม่ได้เป็นประเด็น
แสบว่าเดี๋ยวล้างก่อนได้
โอ้ยหอมหอม
หอมมาก
จะแบะอะไรเนี่ย
ใช่แล้ว
สัมพอใส่ปลาแดกแหละพี่น้องหอมตามหูดังหินหินๆเลย เออ
ว่ามันเลือดออกถูกบ่
ใส่ปลาแดกแล้วหอมเตะผู้ดังน้ำได้หลายประมาณขนาดใกล้ก็ยังบอกว่าแซ่บเทเด้อว่าซั่น
ใช่
มันตุ่ม
นี่ข้างไหนอ่ะแล้วแล้วผักก็ลงหม้อเรียบร้อย ถ้าผักลงหม้อคือเตรียมกินแล้วนะ
ไม่ใช่ผักขา
แล้วก็เด็ดก่อนเนาะ
แล้วผักขามันมีใส่มีดเด็ดเลยบ่
ใช่แล้ว
อืมเรียบร้อย
เรียบร้อย
ผักลงคือเรียบร้อย คนนี่ผักสุก
โอ้เป็นแซ่บ
บ่อยากให้ไอ้กล้องจับอันหมองอันหนึงได้นี่ก็ยังไม่ทันใส่ชูรส
เป็นซื้อรวด
อืม
ใส่ได้เพื่อความอร่อย
ใส่ได้เพื่อความอร่อย
เป็นความชอบส่วนบุคคล
เป็นบุคคล เป็นความชอบส่วนบุคคลเมเดพาพูด
โอ้ย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่ไรแซ่บหน่อยใส่จะใส่ซ้อนใส่ถุงเนี่ยมันดีแล้ว แต่ช้อนก็จะบอกว่าอุ้ยเต็มช้อนเลย
อ๋อ
ค่อยๆโห้ลงไปเขากาบ่ถือว่าจะเม็ด เรียบร้อย เรียบร้อยน้ำได้ไหลย่อยพี่น้องทากิน
สุกเลยวะ
มันสิครบแปดนาทีแล้วบ่
อร่อยมั้ย
นะเดี๋ยวรอ
อ่ายกมาแล้ว
น้าต่ายมานะคะกำลังรอยกมาแล้วยกมาแล้วนะคะ
ยกมาแล้ว
ดูหน้าตาแกงหน่อไม้น้าต่าย
นี่
เออมากินข้าว
ตึงๆ
โอ้โห
โอ้
ควันตรวจตรวจพี่น้องเอ้ยเอาคนเห็ดคือขำหัวมาหันเนี่ยว่าบ่ทันว่ะ
อ่ะซิมซิม
อ่ะเซียมเซียมเซียม
ชิมชิม ชิม
ทั้งถาดแล้วมีแกงหน่อไม้กับช้อนอยู่สี่อันนะพี่ซ่อนไผ่ซ่อนมันนะพี่น้องเด้อแต่ว่าถั่ว
อ่า
อ่ะใส่เหลือง
เดียวกัน
ไผไผสิซิมไผสิกินก่อน
ใครจะกินก่อน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนซะ
สงสัยจะเป็นข่อยกินก่อนพี่น้องเลยแต่สีคือ
โอ้ผ่านแล้วได้นี่เฮาเฮาไม่ได้ไลฟ์สดได้นี่ กล้องอันหนึงเอาไปลงคลิปอยู่นู่นมันหมุนติ้ว
ไม่ต้องไล่แล้วไม่ต้องไล่แล้ว
เดี๋ยวลงพร้อมกันแล้วลงพร้อมกันเลย
เดี๋ยวเราจะไปลงสามแยก ตอนนี้ไม่มีสัญญาณเลยนะคะแต่ว่าทุกคนแห้งน้อยแต่ว่าเพราะว่า
อืมมันสูงมันสูง
อันนี้ต้องเอาผ้าปิดปากลงนะคะ เพราะว่าเราจะกินข้าวนะคะ พี่น้องนะอย่าดราม่ามากนะคะตอนนี้อยู่ที่บ้านนะคะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะ กิน
เราจะมาชิมแกงหน่อไม้ก่อนนะคะ
ชิม ของน้าตายนะคะ
แซ่บบ่
อืม
แซ่บไหม
โอ้
มันเผ็ดมันเผ็ด
ยปัญหามุมเห็นถนนสูงๆเข้ามามืดย้อนแสงย้อนแสงหาก่อนหาก่อนย้อนแสงมันย้อนแสง
โอ้
ใต้ตั้ง
นี่ค่ะ
เอาลงแน่ลงแน่ดึงลงดึงลง
เอามันสูง มันสูงพ่อดึงลงแบบเบอร์เอา
ดึงลง เออเอาเอาย้อนลงไปรู้จักที่แสงไหม
อืม
เอาลงนี้แน่ <laughs> หากดึงลงนี้ยงลงนี้เออเอ้ยละพี่น้องเอ้ย
อืม
เขาเรียกว่ากินสร้างภาพคือตรงนี้นี่เองนะคะตรงนี้คือกิน
พอดี
อืม
สร้างภาพแล้วนะ เพราะว่ากินไปด้วยมีกล้องไปด้วยนะ
อืม
แล้วเราก็จะกินแกงหน่อไม้ ตอนนี้ได้พี่น้องเลย
หืมกินตอนร้อนๆอร่อยมากแล้วเสริมกินนะคะ
กิน
กินกาแฟแล้ว กินชามาดิพี
เขาบอกว่า น้ำไม้ขาวมันบอกน้ำไม้ขาว